สวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้มีอุปการะคุณผู้ติดตาม อ่าวแท็กซี่หนุ่มบ้านนานะครับเนาะ เออมื้อนี้ก็ ว่าสิเดินทางไปทางจังหวัดเลยนะครับ ไปเหตุการณ์เหตุงานนี่ละ ทางเจ้านายเพิ่นว่าให้ไปบันทึกรายการว่าซั่น ไปตัวพี่น้องทำมาหากินเนาะเฮ็ดจังไดบ่เป็นละ ชีวิตบ่สิ้นก็ยังเพิ่นว่าดิ้นรนเพิ่นว่า เอาให้กำลังใจผู้ ตกการตกงานนะครับผู้ศิลปินคือกันหรือว่า ทำงานโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับ สู้ไปสู่คนนะครับ ดิ้นรน ไปมั่นคือว่าล่ะ นะครับจนกว่าว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันสิดีขึ้น นะครับคิดว่ามันสิดีหรอกมันก็สิบ่บ่เลวร้ายตลอดไปนะครับผม มีว่าสิเดินทางก็เลยใส่ ใส่เสื้อมาใส่แล้วก็เลยคือเมื่อคืนก็ สิใส่เสื้อผู้นี้บ่เป็นหยังเด้ ฝันเห็น โฮมพวกโฮมไส้เก่า นะครับคืออาจารย์นพดลดวงพรนี่แหละ จังไงฝันเห็นเมื่อคืนนี้คือยัง ไปเล่นงานน้ำกันอยู่นะครับคือยังไปแสดงน้ำลุงหนังลุงหยังสิล่ะ นะครับคือพอมากับว่า มาหลังจากเสร็จภารกิจ กิจวัตรประจำบ้านคือเอางัวออกคอก ไปลามกับพ่อใหญ่เตี้ย เรียบร้อยแล้วก็เลยก่อนจะเดินทางบ้า พบปะพี่น้องอีกเทื่อนึงก็น่าว่า เออสันดอกว่า แล้วก็ พอดีครับมีแฟนคลับเพิ่น ถามทักทายมา เออบางคนก็จะพูดว่า เวลาการแสดงหน้าเวทีเริ่มแต่สองทุ่มครึ่งเนี่ย นะครับจนกว่าว่าเลิก ปัญหาที่เคยพบ มีอย่างแน่ นะครับปัญหา รบกวนการแสดงอย่างทั้งนี้ล่ะ มันมีปัญหาแนวใดมาสั่น อีกอย่างหนึ่งก็ว่า เพชรพิณทองลังหมองคือว่าเป็น เป็นวงนักเลงแต่เพิ่นว่า <laughs> อ่าลังหมองกับมีการฆ่าการตีกันมันสาเหตุอันใดพี่น้องอยากรู้ตัวนี้ นะครับ ก็เลยถือโอกาสมื้อนี้บอกพี่น้องฟัง อ่าเริ่ม วงเพชรพิณทองนี่ เพิ่นมีกติกาการเบิ่งการชมตัว นะครับ กติกาแบบใดบ่ที เริ่มจากสองทุ่มครึ่ง อาจารย์นพดลนี่ เพิ่นออกก่อนหมู่ละหัวหน้าวง ธรรมดาหัวหน้าวงออกรุ่นหมู่เด้แม่นบ่ล่ะ <laughs> ทั้งวงดังๆวงลูกทุ่งดังๆไปเวลาหัวหน้าออกสุดท้ายหมู่หัวหน้าออกแล้วก็แม่นเลิกจังซี่นะ วงเพชรพิณทองนี่บ่คือหมู่ หัวหน้าที่ลิ้นเนาะก่อนหมู่โลด เพราะว่ารอก็หมู่ในวันว่า อาจารย์นพดลนี่ผู้เบิ่งผัด เอ่อเผินๆสิว่าโอ้ยอาจารย์นพดลเราบ่ตลกเนาะ เออ สู่ลุงแหนบบ่ได้จังซี่ผู้ลางคนก็ว่าจังซี่ก็ได้ก็มี นะครับแต่อาจารย์นพดลเล่า อัจฉริยะอีหลีพี่น้องผมผมอยู่ใกล้ชิดแล้วแล้วก็เบิ่งเล่าเว้าวิธีการเพิ่นเว้า เพิ่นจะออกมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งเล่นเลย มีคนนั่งอยู่หน้าเวทีหาคนแล้วก็เล่น เวลาคือเวลานะครับ เรานี่ซื่อสัตย์ต่อเวลา นะครับเอาเวลาเป็นเกณฑ์มาตรฐานอีหลี สองทุ่มครึ่งปั๊บเสียงเพลงเราดังโลด ออกมาก่อนหมู่ พี่น้องกันลังได้บัลลังเข้ามาวุ่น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 มาเนี่ยคนพี่น้องเนาะ เออพอมันดังเริ่มสองทุ่มครึ่งเราสิเล่นไปเบ้าไป ดึงอารมณ์คน เออ เรื่องเราสิเล่นไปสี่ชั่วโมงเราสิบอกไปเบิดทุกอย่างล่ะ
ผมเราลนบ่มาย้อนกินผงชูรสได้ล่ะ
เออแม่นความนิ่งหนอง
ย้อนหยังพี่
คิดเบิ่งเตี้ยเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุสิบหกปี
พูดแล้ว
จนห้าสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ไฟลวกทุกคืนทุกคืนมันสิทนได้บ่ล่ะ
คือพี่น้องเคยเบิ่งกันล่ะ คนก็ลังก็ว่าแล่นหมดเด้มานี่คนน่ะเปล่าแต่เด็ก <laughs> เพราะว่าเพิ่นเล่นแล้วเพิ่นเล่นแล้วสินะซื้อบัตรเขามาทางในก็สิแล่นสมมุติว่าสมมุติว่าอยู่กลางแปลงเนาะ นะครับเวลากลางเล่นกลางแปลงตามอำเภอต่างๆนี่แหละครับผม เออพอพี่น้องเขามาปุ๊บเราเว้าแล้วก็ดึงอารมณ์คน เราสิบอกว่า วงเพชรพิณทองนี่ เวลาแสดงบ่ว่าตอนร้องเพลงตอนเว้าหยังก็แล้วแต่ เพิ่น มีข้อห้ามอยู่คือหนึ่ง ห้ามขี้เหล้าเมายาเอิ้นใส่เอิ้นแซว เออเอิ้นถามกันจังซั่นซี่บ่ให้เอิ้น นะครับ อืม
อันนี้คือบอกกฎกติกาหน้าเวทีแล้วแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นแล้วก็ อีกอันนึงห้ามคล้องพวงมาลัย ห้ามให้รางวัลห้ามให้เงินนะ เออบ่คือซุมื้อนี้ นะครับบ่คือวงอื่นมันดอก เว้าไปบ่คือวงอื่น หมายความว่าเป็นหยังจัง บ่ให้รางบ่ให้ให้รางวัลกับให้คล้องพวงมาลัย คือเวลาการแสดงนี่กันเกิดเว้ากันกำลังใส่อ่าลีลาท่าทางบทบาทอยู่หั่น คันไปรับรางวัลมันก็สิ มันก็สิขาดอรรถรสในการแสดง พี่น้องเบิ่งมันมันบ่ต่อเนื่องกันจังซี่ล่ะเราก็เว้าไป
ขาดอรรถรสในการรับชม
เออเราก็เว้าไป นะครับเราดึงอารมณ์คนจากเบิดแล้วบัดนี้เริ่มเล่นแล้วบัดนี้ เล่นไปเล่นไปเป็นไปหยังมันจังมีปัญหาวะที่ ว่าดิบางหม่องก็ได้เกิดว่างมวยว่างหยังกัน ที่ว่าตัวอย่างตัวนึงอ่าบางนึงกับโบยกอำเภอล่ะ นะครับอำเภอนั้นผมที่จำนี่ตลอด เวลาเล่นไปบัดนี้ช่วงดึกประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ไปมีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มมักมวนเนาะ อ่าหมายว่าผู้ผู้ผู้เป็นมักมวนมักเมาเข้ามา เออเข้ามาก็เอะอะเอะเข้ามาแล้วสิเป็นกลุ่มเพิ่นละสี่ห้าคนนี่หยังก็แล้วแต่ มาตั้งกลางเออเอื้อนใส่จังซี่นะ เออนพดลนพดล สกเอื้อนบ่เราเราก็เว้าอยู่จังซี่กันเอื้อนก็เถือบักหัวล้านก็มีก็มีจังซี่นะ
รบกวนการแสดง
รบกวนการแสดงได้บาดนี้นั่นล่ะคือปัญหา อืม อำเภอนี่ เขามานั่งเออมามานั่งมาแย่คนเขามาหนาไปที่ เรามาตั้งกิน เออเอื้อนใส่เหล้าแล้วก็บ่เว้านำเราแล้วกล้ากับข้าเหรียญอยู่เนาะเพิ่นก็อดไปเหรียญไปเพิ่นก็ห้าจากจาก เมื่อนั้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือ อ่าเราก็เลยบอกเว้าบัดนี้อดบ่ได้มัน รบกวนการแสดงเสียสมาธิ นะครับตอนผมก็เรียนอยู่นำยืนอยู่หน้าเวทีนำกัน สามสี่คน นักแสดงละนิ่งหน่องมีลุงแหนบมีอาจารย์ เราก็เลยบอกว่า ห้ามเอิ้นใส่จังซี่ บ่ฟังแต่แล้วเพิ่นเมาเนาะ
บอกกลุ่มนั้นน่ะ
กลุ่มนั่นล่ะบอกกลุ่มนั่นล่ะ เออเพิ่นคือสิเข้ามาใหม่เนาะจังซี่นะ เราก็เลยเว้าไปเนี่ย ก็ส่งก็ต่อปากต่อคำกัน มานี่ก็ ซุ่มผู้อยู่ตารางก็ สาดเหล้านั่นใส่หน้าเรา
โอ้
อ่า สาดเหล้าขึ้นมาเต็มหน้าเรา เราก็อดบ่ได้แล้วก็เฮ้ยเก็บขยะแล้วก็วางสิแล้ว เพราะว่าเพราะว่าทีมงาน อ่า พวกคอนวอยซะเนาะทีมงาน การสถานการณ์หน้าเวทีบ่ดี เขาสิมาหุ่มไปเบิ่งเอาละ นะครับทีมงานลูกน้องทีมงาน เอ่อเพชรพิณทองนะคอนวอย นะครับ
อันนี้หลายๆวงดังๆก็เคยเจอเนาะสาดเหล้าสาดเบียร์
เออก็ศาสตร์ศาสนาเราเลยล่ะเราบ่มักอยู่แล้วเนาะ
อืมผู้ใดก็บ่มักแม่นบ่คะ
เออบ่มักอยู่แล้วแม่นน้ำบ่แม่นอันนี้เราคักๆเนาะน้ำมันก็ยังพอแห้ง
เหล้าหยังล่ะฮึ
เมื่อเรานี่ละเรา อันนี้ละเราเมซี่นี่ละ <laughs> โอ้ตัวเราเมซี่ เออแล้วก็เก็บขยะแล้วก็ได้ได้ตีได้ฆ่ากัน ย้อนจังซี่แหละครับหลายหม่องเฮือน นะครับหลายหม่อง หลายหม่องหลายบอล ครับนี่แหละมันจะได้เกิดปัญหาจังได้ฆ่าได้ตีกันหมดแล้วนะครับได้บ่มีแต่กำปั้นเด้พวกมาก็บ่มันธรรมดามันเถาะ เออเตรียมคือกันพวกมาก็มีเพิ่น
มาก็มาพร้อมหาเรื่อง
ก็มีอาวุธ เออมาหาเรื่องโดยเฉพาะ เออมันก็มีมีดมีซับปะตามีหยังละ โอ้ยทางวงมันก็ มันก็มีเบิดนั่นเนาะเอาบอกว่าขวนแหน่ด้ามเสียมแหน่เหล็กแป๊บแหน่ไปซะแล้วล่ะ อืมเป็นโรงพักโรงหยังก็มี หัวหน้ามันก็ไปเคลียร์ไปหยังไปบอกไปซะแล้วหลายมองครับแบบนี้ ที่ได้เกิดปัญหาก็มีแต่แบบนี้ล่ะ ส่วนหลายวงสิไปหาเรื่องพี่น้องบ่มีดอก นะครับมันมันเหลืออด อันนี้ก็พี่น้องทักถามมา เออบางคนก็สิฮู้อยู่ดอกนะครับบางคนก็บ่ฮู้ เอ่อความลึก เอ่อ ของวงเวลามันเวลามันมีปัญหากับเรื่องนี้ เพราะว่าวงเพชรพิณทองบ่คือวงหมอลำคณะอื่น นะครับวงดนตรีคณะอื่น คือสิใส่แต่คำเว้าใส่คำเว้าหลาย เออเพิ่นขายหัวเราะมันต่อไป ขายหัวเราะ ครับ วงซุมื้อนี่ว่าไอ้บ่ว่าแล้วกันบ่ได้ เต้นได้ฟันว่า <laughs> สอดแจ้งคนโลเลยซุมื้อนี่เนาะ หน้าเวทีต้องเอิ้นแต่คนมา เออมีรางวัลหลายเท่าใดแห่งดีซุมื้อนี่เนาะ นั่นคือ กติกาการเบิ่งวงเพชรพิณทอง อ่าบ่ว่าในโรงหนังคือกันครับ ในโรงหนังก็มี เออไปเอิ้นใส่เพิ่นก็ว่ามัน อาลังเที่ยก็ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นล่ะเนาะคนเมามากก็ลืมสติคือว่าละอยากเอิ้นใส่อยากทักทายจังซี่นะครับ เออนพดลนพดล หัวล้านหัวล้านไปซั่นแล้วล่ะ เออน้ำลงหนังก็ เพิ่นก็เว้าแล้วก็ออกไปขอให้เราออกไป เอาเงินคืนให้เราแล้วว่ะ นี่มันทำลายการแสดง
คือเชิญออก
เออคือเชิญออก เชิญออกแล้วเอาเงินได้ซื้อตั๋วบ่ล่ะ เออคันซื้อตั๋วก็เอาเงินคืนให้เรา แต่จังซี่แหละครับ นั่นคือ ปัญหาของ เวลาการแสดง หลายหม่องก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีหลายดอก นี่เว้าพูดถึงว่า หม่องมันมีมันต่อไป ส่วนหลายการอำเภอใหม่ๆที่บ่เคยไปยักเทื่อนี่ ขั้นไปนั้นเจอรถ นะครับอำเภอใด ที่ตั้งใหม่ๆวงเพชรพิณทองบ่เคยไป เอ้าหมดแดงนี่ก็ได้เนาะ นี่แหละครับก็ฝันเห็นครูบาอาจารย์ก็เลยมาเว้าเรื่องย่อๆพี่น้องฟัง นะครับ ก็ มื้อนี้ก็ เอาไว้สำนีซะก่อนเนาะสิได้เดินทางได้บัดนี้ <laughs> ได้เดินทาง ครูบาอาจารย์สาธุเมื่อคืนนี้ฝันเห็นกะ ไอ้ลูกศิษย์ลูกหานี่ทำมาหากินยังได้มีแนวของแนวค่า นะครับเดินทางไปใส่มาใส่กายปลอดภัยนะครับ คุ้มครองให้ลูกศิษย์ พอได้มี ไล่ดอกไล่ใดคนรอแค่แลไปพอได้ตื้มกันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะละครับ นะครับเอาครูบาอาจารย์ก็ได้ ฝันเห็นเรื่อยๆอยู่ หลังเทียครับ ฝันเห็นครูบานิ่งหน่องมันมาบอกเลขไปไข่อยู่เด้ บัดคือมาบอกไม่ได้บุนี่ ไม่ก็สินำหลายๆเติบขึ้นว่าคือสิบ่ถือสบู่กันบอกไม่เนาะ แต่ว่าแต่ว่าลุงอาจารย์นพดลเนี่ยมานี่เห็นนี่บ่เคยบอกเลขบอกเบอร์ดอก เออลุงแนบหนึ่ง ก็เห็นแน่สุกคนนี่แหละครับผมเอามื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกแก่ นะครับปลอดลูกปลอดภัยเด้อ นะครับไปใส่มาใส่กะ ปวดระมัดระวังเอาใส่แมส กินห่อนซ่อนกลางไปสลับเนาะเฮ็ดตามทั้งการเพิ่นแนะนำ นะครับป้องกันเจ้าของ เอ้ามื้อนี้ก็ผมเอาแท็กซี่ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ